พบกันบ่ายวันอาทิตย์ครับ เด็กหงส์พร้อมกันหรือยังคืนนี้ <laughs> ออกไปเยือนงานหนักนะครับวันนี้ออกไปเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลโอ้ทีมร้อนแรงแห่งยุค เคลอาร์เตต้าทำทีมได้ โอ้ยกระดับอาร์เซนอลขึ้นมาเป็นผู้ท้าชิง แชมป์พรีเมียร์ลีกปีนี้เลยนะครับ แหมมัน <laughs> ในจังหวะที่เขาขึ้นเราก็ลุ่มลุ่มดอนดอน ก็เรียกว่า อะไรเสือลำบากแล้วชั่วโมงนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ คืนนี้ สี่ทุ่มครึ่ง นะ ต้องชนะเท่านั้นนะครับต้องชนะเท่านั้น ถึงจะมี เขาเรียกว่าอะไร มี พลังใจ เพื่อจะไปฟัดกับจ่าฝูงล่าสุดนี่นะครับแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงก็โอ้ มันอะไรกันนักกันหนาร้อนแรงกันเหลือเกินชั่วโมงนี้ไม่เป็นไรแต่คืนนี้ต้องชนะนะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะห้ามพลาดนะครับ <coughs> มีอะไรหรอก วันนี้ ได้หูฟังมาใหม่คู่หนึ่ง สองชุด สั่งทาง ออนไลน์ไป หลายวันแล้วนะครับ ส่งมาถึงเราก็ได้ทดสอบทดลองนะครับเป็น ของไม่มีแบรนด์หรอกแต่ว่าเขา บอกก็ คนก็รีวิวกันเชียร์กันไว้เยอะเราก็ลองซื้อมา ฟังดูนะครับราคาก็ พอประมาณก็ราคาเท่าๆกับของในเซเว่นนั่นแหละนะครับ ชุดละ 200-300 ละขายพอขายเซตหนึ่งก็ประมาณ399ก็400 บาทนะครับได้รับมาแล้ว ทดลองก็ ถามส่วนตัวผมก็ว่าเกิดสมราคาแหละนะครับกรุงกริ้งสดใสแล้วก็ มิติดีทีเดียวนะครับ แถมยังมีถือโอกาสทดสอบ ในระหว่าง ที่ลองฟังเนี่ยทดสอบไมโครโฟนด้วยเพราะมันมีไมโครโฟนเนี่ยว่า จะบันทึกเสียงเป็นยังไงนะครับ ก็ น่าจะเป็นของแถม เขาบอกว่าแม้แต่บันทึกเสียงก็เสียงใช้ได้ก็ลองดู มาฟังแจก ให้ลูกบ้างให้เมียบ้างนะครับให้แลกกันใช้แต่ทดลองแล้วนะครับเสียงดีกว่า ลำโพงไม่ใช่หูฟังเล็กๆที่บ้านที่แถมมากับโทรศัพท์ นะครับเสียงดีเสียงดีเสียงดีใช้ได้เลยนะครับเพียงแต่ว่าไอเราเนี่ยมนุษย์เขาเรียกว่าอะไร มนุษย์หิวเบส มันก็อาจจะยัง ขาดอะไรบางอย่างอยู่นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวหา คือปกติเราชอบหูฟังเนี่ยชอบหูฟังแบบ in-ear ไงแบบที่ยัดเข้าไปในรูหูเลยแบบ earbud อย่างเงี้ยมันก็ดีหรอกแต่ว่ามัน ผมตอนที่ทดสอบมาเนี่ยถ้าจะให้เสียงเบสดีเนี่ยต้อง in-ear แหละถึงจะได้ <laughs> ก็เรียกว่านุ่มลึกนะครับ ก็เรียกว่า noise cancelling ไปเลยนะ cancelling ไปเลยนะครับ มัน สงัดกว่าแบบนี้แต่ก็แบบนี้ก็ดีมันได้ความใสได้ความ แล้วก็เราก็ได้ยินเสียงภายนอกด้วย ดูสิครับ มันอะไรกันนักกันหนา อุบลราชธานีวันนี้ 4 โมงเย็นเสร็จฝนกระหน่ำมาอีกแล้วนะครับ มัน เราก็ <laughs> ก็น่าเห็นใจพี่น้องที่ น้ำท่วมอยู่นะครับเจอฝนมาอย่างนี้ก็เรารู้แหละวันฝนเปลี่ยนฤดูแต่ว่าแม่ มันก็ต้อง นะครับ <laughs> ยังไงก็ขอ ให้มันผ่านช่วงนี้ไปก่อนเถอะนะครับมัน ซ้ำเติมอ่ะเนี่ยอันนี้ชัดๆเลยนะในเมืองก็โอ้ยฝนตกอย่างนี้ก็หนึ่งก็มาเติมน้ำแหละมันฝนมาตอนนี้มันไหลลงไปไหนไม่ได้ <laughs> แม่น้ำมูลเขาล้นออกมาแล้วนะครับก็มีแต่ขังอยู่ข้างในนี่แหละ <laughs> ก็ เอ้า ไม่เป็นไรนะชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปบ่ายวันอาทิตย์ยินดีที่ได้พบกันนะครับคืนนี้เด็กหงส์ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับผม แล้วมาเจอกัน หลังเกมครับสวัสดีครับ